สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำตัวอักษรเคลื่อนไหวได้ใน IG Story นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เข้ามาที่ IG Story ของเรานะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวอักษรนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ของผมเป็น ติดตาม Duckdaydream ของผมเป็นคำนี้นะครับ จากนั้นให้เรา มองไปด้านบนนะครับ จะเห็นตามที่ลูกศรชี้นะครับ จะเห็นรูปตัว A นะครับเอียงๆนะครับ ก็ให้เรากดอันนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเคลื่อนไหวได้นะครับ ในการเคลื่อนไหวนี้มันจะเปลี่ยนไปตาม ตัวอักษรนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นยืดหดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนไฟนีออนกระพริบ เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนการพิมพ์นะครับ อันนี้ก็ดุกดิกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตาม ฟอนต์นะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ